สวัสดีค่ะ พบกับ Yuphin แคคตัสอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาดู เอาน้องออกจากถุงค่ะ น้องยิมโน น้อง กระบองเพชรออกจากถุง เปลี่ยนถุงให้เขาใหม่ค่ะ ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ นี่ก็คือ ต้นเล็กๆที่เราเพาะค่ะ เป็นยิมด่างค่ะ แต่จะโรยเรียงเม็ดแบบเรียงเรียงเม็ดไม่ได้โรยค่ะ ก็เลยห่างๆหน่อย ส่วน ส่วนอันนี้ก็คือโรยถี่ยิบเลย นี่ค่ะ เขาออกจากถุงเพราะว่าถุงเขาเก่า แล้วก็ยางเขาก็ ขาดค่ะ ใช้ยางรัดขาด ก็เลยมาเปลี่ยนให้เขา เปลี่ยนให้เขา แต่เปลี่ยนไม่หมดหรอกค่ะ เพราะทยอยทยอยเปลี่ยนทีละหน่อย แนะนำ จะแนะนำให้ดูว่ามีต้นอะไรบ้าง พอตแรกก็เป็น ขนแมวค่ะ นี่เป็นกระถางขนแมว เป็นพอตขนแมว เพาะเมื่อเดือนหกค่ะ เดือนหกปีหกสี่ กระถางนี้ก็มีสอง สองอย่างค่ะ มียิมโนกับ ดินสอดำปนกันค่ะ เม็ดมันจะปนกัน ก็โรยโรยไปแบบนั้นแหละค่ะ เขาก็ขึ้นดี เริ่มโตแล้ว แต่ยังไม่ได้ แยกหรอกค่ะ เอาไว้อย่างนี้แหละ เปลี่ยนแค่ถุงก็พอ ก็ จะเอาไว้อย่างนี้ก่อน และหาหาถาดไดโซะได้นั่นแหละ ถึงจะมาแยกเขา อันนี้ก็ยิมโนค่ะ ยิมโนนี้เป็นภูเขาดันขึ้นเป็นภูเขาเลยที่เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนั่นก็คือเขาลอยขึ้นมาจากดินค่ะ เขาไม่ได้สารอาหารเขาก็เลยเปลี่ยนสี สีเขาจะออกน้ำตาลน้ำตาล มีด่างปนนิดหน่อยค่ะ พอตนี้คือมีด่างปนนิดหน่อย วันที่เพาะก็ใกล้เคียงกันค่ะ มันจะจางๆแต่พอจะมองเห็น ก็เดือนหกนั่นแหละค่ะ เดือนหก บางบาง บางอันก็เดือนห้า ใกล้เคียงกันค่ะ เขาจะเพาะใน ระยะเวลา ใกล้ๆกันค่ะ อันนี้ก็เป็น ขนแมวค่ะ ขนแมว ขนขาวๆ ตอนน้อยๆนี่เขาเกาะไม่ได้หรอกค่ะ ยังไม่แข็งยังนิ่มอยู่ แต่เขาจะออกขนสีขาวๆแล้ว ระยะเวลาก็ใกล้เคียงกันค่ะ เดือน เดือนห้า เดือนหก ปีหกสี่ค่ะ พอร์ตนี้คือเอาออกจากถุงนานแล้วค่ะ ตั้งไว้ เขาแข็งแรงแล้วเขาตั้งไว้ ไม่ได้ใส่ถุง เขาปรับสภาพได้แล้ว ตัว ไอ้พอร์ตนี้ เขาเริ่มโตแล้วค่ะ แน่นกระถางไปแล้ว คือตอนโรยนั่นโรยไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็โรยเยอะเหมือนกันค่ะ ขนแมว กระถางนี้ก็ขนแมวเต็มเอียดเลย แน่นเลยค่ะ ระยะเวลาก็เดือนห้าเดือนหกเหมือนกันค่ะ ต้องทยอยเอาถุงออก เพราะว่าบางทีถุงเราก็มันมีฝุ่นจับ พอร์ตนี้ก็จะเป็นด่างปน จะมีด่างปนเป็นยิมโนค่ะ ยิมโนปนเขียว ปนด่าง จะมี จะมีให้มองเห็น มองเห็นหน่อยๆว่ามันจะกลายไหม ตอนแรกก็แบบด่างด่างอยู่ พอโตขึ้นโตขึ้นก็เหมือนจะเขียว ก็ไปตามสภาพ ใช้ ถาดที่ว่าเราเพาะเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ค่ะ ได้อะไรก็มาตัดตัดตัดแล้วก็เจาะรูทางก้นมัน ก็เป็นดินปลูกก่อนแล้วก็เป็นพีทมอสข้างหน้าค่ะ ลองปลูกดินธรรมดาแล้วไม่ค่อยงอก เพราะว่าดินมันแน่น ถ้าพีทมอสนี่ก็จะงอก งอกทุกอันเลย ไม่ว่าอะไรที่เราเพาะนะงอกหมด ลองมาแล้วค่ะ ถ้าเป็นพีทมอสนี่จะงอกดี แต่เราต้องใส่ถุง ใส่ถุงมัดครอบไว้ มัดปากครอบไว้ก็จะได้มาเช็คดูน้องเขาด้วยค่ะ เวลาเอาถุงออกจากถุง ว่าน้องเขาแห้งไหม ถ้าแห้งเราก็เติมน้ำ เติมน้ำ อันนี้เป็นพอร์ตนี้เป็น ขนนกเหลืองค่ะ มองดูเขาหนามเขาเขาจะมองเห็นชัด เป็นขนนกเหลืองค่ะ ต้นพอร์ตนี้ ก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้แหละใส่จะเอาใส่ถุงไว้มัดปากเหมือนเดิม มัดปากถุงไว้เหมือนเดิม ให้เขาแข็งแรงให้เขาโตเต็มที่ก่อน นี่ก็เป็นยิมโนเหมือนกันค่ะ เป็นภูเขาเลยดันกัน โรยมากเกินไป ถ้าโรยโรยอย่างนี้เขาก็เหมือนจะไม่โต จะไม่ค่อยโต เพราะว่าแย่งอาหารกันเนาะ แย่งอาหารกันก็จะเป็นสีน้ำตาลขาดสารอาหาร นี่คือแม่เขาค่ะ ต้นแม่เขา โดนหน่อยก็หลุดออกมาแล้วเพราะว่าเขาลอยอยู่ ดันกันจนลอย ตัดเอากระติกน้ำค่ะ พอร์ตนี้คือตัดกระติกน้ำที่อยู่ข้างในขาวๆเอามา เป็นภาชนะเพาะเมล็ด คือได้อะไรก็ จับมาเพาะ จะมี มันจะมีด่างปนอยู่บ้างค่ะ มองเห็น มีสีด่างปนอยู่บ้าง บางทีเราก็ผสมเกสรแบบปั่นต้นโน้นต้นนี้ไปเรื่อย เวลาเขาออกดอกพร้อมกันเราก็ปั่นไป มัน มันไม่แบบ บางทีมันก็ไม่ได้ด่างค่ะ ไม่ได้ด่างที่ว่าจะผสมต้นนั้นได้ต้นนี้ได้ จังหวะที่เขาออกดอกคือเราจะผสม ต้นไหนก็ผสมไปเลย อย่างเงี้ยนี่ก็มีด่างปน ยิมโนค่ะ ด่างปน ออกสีมาให้เห็นด้วย ก็จะจับออกบ้าง จิ้มจิ้มพอดพอดที่ข้าห่างๆเมื่อกี้ ก็จะจับไปจิ้มใส่ ที่เป็นด่างๆ พอดนั้นคือไม่ได้โรยค่ะ ไม่ได้โรยเมล็ด คือจะเรียงทีละเม็ดทีละเม็ดเลย อันนี้โรยเอา โรยมันก็เลยเป็นแบบนี้แหละค่ะ ถ้าโรย อันนี้เป็นออกโชค่ะ เอาออกตั้ง นานแล้วแหละ แต่ว่า เขาติดกันก็เลยเปลี่ยนกระถางใหม่ แล้วก็จับแยกแยกเข้าให้ห่างๆหน่อย นี่นี่ค่ะ เป็น เป็นด่าง แต่อันนี้เมล็ดสั่งเขามาลองดูค่ะ ที่ว่าเป็นสีด่างๆ ก็ไม่ด่างเท่าไหร่เนาะ ก็มีเขียวปน อันนี้ก็เป็น โลบิเวียค่ะ ต้นนั้นน่ะ ตรงนี้ก็ยิมโน ยิมโน ยิมโนด่างปน พอเช็คดูแล้วเราก็เอาหาถุงมาใส่เลยค่ะ ไว้เหมือนเดิมกลับไว้เหมือนเดิมค่ะ เอาใส่ถุงไว้เหมือนเดิมหาถุงใหม่ ใส่ไว้ ถ้าถ้ากระถางไหน จับแล้วมันเบาๆเราก็เติมน้ำใส่ ใส่ถุงสักหน่อยนึง ถ้าต้นไหนมันมีที่ว่างที่ว่าใส่ออสโมโคสได้ก็เอาออสโมโคสโรย สักหน่อย ต้นไหนมันหลุดมาก็จิ้มจิ้มใส่นี่ค่ะ เอาเอาด่างไปจิ้ม เพราะว่าเขาห่างอยู่ กระถางด่างห่าง ก็จะจับต้นด่างไปจิ้มใส่บ้าง ก็หาถุงมัดมัดไว้อย่างนี้แหละค่ะ มัดไว้เหมือนเดิม เพราะว่าเรายังไม่พร้อมที่จะแยก ก็กันหนูได้ด้วยค่ะ เราที่จริงเราเอาออกจาก จากอันนั้นได้ เปิดถุงไว้สัก สักสี่ห้าวันให้เขาปรับตัวก่อน อย่าเพิ่งเอาออกทันที คือเปิด เอายางออกแล้วก็เปิดเปิดไว้ เอ่อ ให้เขาปรับสภาพอากาศแล้วค่อยเอาออกจากถุง แต่อันนี้ เอ่อ หนูเยอะค่ะ ขนาด เอสโตต้น ต้นเท่าวงมือมันยังมาแทะเลยค่ะ อ่า เอสโต แอตโตเนาะ แอตโต แล้วก็ อ่า ขนนกขาว โดนแทะ โดนกิน ก็เลยว่าถ้า ถ้าต้นเล็กๆอย่างนี้ไม่เหลือ ไม่เหลือแน่ ก็เลย ยังก่อน เอาไว้ก่อน เอาไว้ให้เขาอยู่อย่างนี้ก่อน ถ้าเราพร้อม ว่าเออได้ถาดไดโซมาแล้วค่อย แล้วค่อยแยก แล้วก็เอาใส่ถุง ถ้าเราใส่ถุงไว้มันคงไม่กินเนาะ ใส่ถุงไว้ยกขึ้นอย่างเงี้ย แต่ตอนแรกเราก็ปิดไว้เหมือนเดิมนั่นแหละ ให้เขาติด ให้เขาติดก่อนแล้วเราค่อย เปิดปากถุง อ่า ถ้า ถ้าเราแยกพอร์ตนะ ก็ใส่ถุงไว้เหมือนเดิม แต่ว่า เราก็ให้เขาติดก่อนแล้วค่อยเปิดปากถุงให้เขาชินกับสภาพอากาศก่อน แล้วเราค่อยเอาออก ถ้าหนูเยอะๆอย่างนี้ก็ ก็ยัง ก็นานเหมือนกันแหละ กว่าจะได้ออกถุงจากถุง อ่า อ่า ต้นนี้กระถางนี้คือน้ำไม่เยอะ คือ ดินเขาเหมือนว่า แห้งก็เลยเติมน้ำหน่อยค่ะ กระถางใหญ่ กระถางใหญ่ที่ว่า ด่างๆอ่ะ ก็เลยเติมน้ำเข้าสักหน่อยนึง อะที่มองเห็นสี่กระถางนั่นก็คือ ทางทองค่ะ ทางทองสั่งมา น่าจะเป็นทางทองจากนอก สั่งมา นานแล้วแหละ แต่ว่าเขาก็ ดูดูไปว่าเขาจะ เป็นยังไง แรกๆเราก็ยังไม่รดน้ำโชยๆหน่อยๆ อย่าเพิ่งรดน้ำเยอะ วันนี้รดเยอะเหมือนกันเปียก รดเปียกเลย แล้วก็ออกมาจากในโรงเรือน เพราะว่ามันอยู่ใต้ชั้นเนาะ มันเป็นชั้นสองชั้น แล้วมันอยู่ข้างในก็เลยสงสารเขาก็เลยเอาออกมาข้างนอก เอามาตั้งไว้ตรงเนี้ย ไม่มีอะไรกินหรอก เพราะว่ามันเป็นหนาม หนามเยอะ หนามยาวมาก ทางทองนี่ยาวมาก พี่พินก็จะใส่ถุงไว้เหมือนเดิมค่ะ ใส่ถุง ใส่ถุงยางรัดไว้เหมือนเดิม ให้เขาอยู่ในสภาพเดิมเขา อ่า ก็จะเอาเข้าไว้ในโรงเรือนเหมือนเดิมค่ะ เอาไปตั้งไว้ที่เดิมเขา คือเราเอามาเช็คดู ยังอีกเยอะที่จะต้องเปลี่ยนถุง ถ้าตั้งไว้ในใต้ในดินเลยอะมดกัดถุงขาดค่ะ นี่ก็ใส่ถุงไว้เหมือนเดิมละ เยอะแยะเลย ไม่รู้ว่าจะเอาไป วางไว้ไหน ถ้าว่าเราแยกพอตไม่รู้จะวางไว้ไหน อันนี้ต้นเอ่อพอตนี้เป็นพอตที่ว่า สีสีที่ว่า อ่าแยกช่วงก่อนหน้านั้นก็ส่องคอยส่องส่องดูเขาเรื่อยว่าเขาจะยุบไหม ก็จะไม่เอาออกตรงแดดส่องค่ะ จะเอาบังบังเข้าร่มๆหน่อย พยายามว่าไม่โดนไม่ยกเขา กลัวเขาจะไม่ติด เขาก็ยังอยู่ค่ะ ยังยังไม่เป็นไร ยังไม่ยุบค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Yuphin แคคตัส เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ